สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มากินอาหารทะเลที่
แล้วไม่เคยเดี๋ยวกูตั้ม
แหลมโพ
ไอ้ยันตั้มอยู่ตั้มอยู่ตั้มได้
แหลมโพนะคะทุกคนมากินอาหารที่แหลมโพ
ได้เห็นไหมคนเยอะแล้วเพราะว่าเปิดคนเยอะ
มาหลายคนนะคะมาหลายคน
แต่งูเงียบ ไม่มี
พี่สาว พาพี่สาวมากินอาหาร
ไม่เอาไม่เอา ไม่ได้ปก
ที่แหลมโพเป็นทะเลนะคะเดี๋ยวให้ดูเป็นทะเล นี่ค่ะเป็นทะเลอยู่กระท่อมเป็นอยู่ในทะเล
ก็ปักไม้ก็ตั้ม ก็เปลือกปูนเนี่ยข้างล่างอัน
รับบอเดอร์ไม่ตั้นเลยจ้า
ไม่ให้
อืม นี่คนน่ะเพิ่งกินเซ็ตกันนี้ น้อยนู่นถูกปิ้ง
คนเยอะนี่เป็นกระท่อมแบบนี้นะคะนี่เป็นกระท่อม ท่อมเล็กๆ
เป็นปูนเป็นไรเลยตั้มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเอาตู้มาตั้งปลอกก็ย่อยนะ
เป็นกระท่อมเล็กๆค่ะ
ไอ้เจยิ่งไอ้เจยิ่งอ่านหนังแบบนี้ เจยิ่งไม่หนัง
อาหารมาแล้วค่ะอาหารมาแล้ว
ไอ้ยายผมไปตามที่ปัตตาลุงที่บ้านก็ไอ้บ้าน
กำลังตักข้าวค่ะ
อาจารย์โจ๊กอะ
อาหารมาแล้วค่ะกุ้ง
บ้านร่มโจ๊กบ้านไอ้โจ๊ก
เออตักนี่มันว่าแล้ว
อยู่ใกล้ทะเลกุ้งก็น่าอร่อยกุ้งไม่ใช่กุ้งเลี้ยงนะคะกุ้งทะเลค่ะ
บ้าน บ้านนั้นก็มาตามมันตั้ม
แกงส้มค่ะแกงส้ม
โอ้ตายแล้วกุ้งเต่าเต่าลูกแมวนะ <laughs> กุ้ง
พัดกุ้งก็จะโตนะ
อืมโอ้ยแม่นะ
กิน
ยายตั้มแล้วอันนี้ตอนนั้น
อุ้ยอิ่มเลยกินอิ่มเลย
อ๋ออันนี้
กินอิ่มเลย
ได้ 350
กินอิ่ม จานเป็นกองแล้วซ้อน
ทุกคนมาเที่ยวกินอิ่มเลยกินอาหารทะเลกินอาหารทะเลมากันหลายคน
หนวดหน้ากัน โอ้ลูกค้าคนนี้คือหนวดหน้าตึงตัดปุ๊บ น้องบี้มันทำมานานละ ลูกค้าประจำ ซึ่งก็จริงๆแล้วนานๆเลยมันมาเพราะว่าผมยาวมันก็มา
มาเบาอันนึง
มันในน้องบี้ตึงอะเพราะว่า
มันทำไม่ได้ยัง
ตัดผมแต่กะหนังโมรักพักเลย หนังมอนรักปัก มอนเรื่องธรรมะเรื่องนู้นเรื่องนี้ได้แบบนั้นเนี้ย
คนนี้นอนแล้ว
อืม
นอนยาวเลยคนนี้นอนยาว
กินอิ่มแล้ว
อิ่ม
เลยกิน
นอน
แล้วนี่อิ่มแล้ว <laughs>
อิ่มแล้วนอนยาว นอนยาวเลยคนแกน
เออ เออก็บอกว่าไอ้อะไรอ่ะ
อิ่มแล้ว
อิ่มอะไร
นี่ทานอาหารเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ทานอาหารเสร็จแล้วบรรยากาศดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ครัวนายก ชื่อครัวนายก ครัวนายกนะคะอาหารโอเคอร่อยมาก ขับบ้านเลยค่ะ กินอาหารเสร็จแล้วขับบ้านเลย ขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ
ประมาณ100 เมตรกับมันโตกันบาทโตมาห้องนี้
แบบบ้านๆ มีของกินเยอะ มีต้นไม้เยอะแบบบ้านๆค่ะ
นี่เขามาจำไม่สงตา
นี่มาใกล้
มันมาโต๊ะเลยว่ะ
ชาย มาใกล้ คลองน้ำคลอง
เนี่ยไปกับ ขึ้นแต่ว่าไม่เนี่ยมัน แต่ว่า เรือ
ออกเรือนะ
ตีหนึ่ง
ไปเป็นช่วงนะ
แบบบ้านๆ
ช่วงตี 1ตี 2
หมอโบเนียน
ตี 10
มันจะไปลงไว้ช่วงเช้าเว้ย
เออ
มันไปลงท้ายดูว่าไปลงไอ้นี่ไอ้ อะไรอะเขาเรียก คุณพอเวลาเก็บอะไรอันในช่วงดึกๆกันเนี่ย
มัน ตี 2ประมาณล็อก
ต้นไม้เยอะ มีผลไม้เยอะ มีไม้
ว่าอะไรจูนก็มี
มีนี่ใบที่ก็ต้มหมู ใบมวง ใบมวงต้มหมู หมูสามชั้น ต้มไส้หมู <laughs> ใบมวง ดอกไม้ก็สวยนี่แบบบ้านๆ คนเข้ามาแบบบ้านๆ มีผลไม้หลายอย่าง ต้นมะขาม
ชีวิตธรรมชาติ
ใช่ ชีวิตธรรมชาติแบบสบาย มีทั้งนั้นเลย ต้นที่ว่าเรา ต้นไม้ที่เราไม่เคยเห็นเราก็ได้เห็น
ที่โยนลำปิ้งลุยนี่
มีทุกอย่าง อีรวยเก็บมา อีรวยจะเอาไปไหน
ไม่เอา
ใช่กินได้
ปลาได้นี่ตรงนี้
ตกเบ็ดได้
อันร้อยก็ทำหน้าตาไปอันร้อย
เออ ก็ทำหน้าตา มีต้นไผ่ มีกล้วย มีทุกอย่างแบบบ้านๆ เข้ามาแบบบ้านๆ มีทุกอย่าง บรรยากาศดีมากค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้แอดด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ